วันนั้นเข้าไปใน Facebook อะค่ะ ก็เห็นคำโฆษณาเชื้อเชิญนะคะใช้ครีมวันเดียวหน้าขาวเราก็เลยลองเข้าไปดู ก็เลยซื้อมาใช้สั่งมาใช้อะค่ะปรากฏว่ามันหน้าขาวจริงแต่พอไปใช้ 1-2 เดือน หน้าเริ่มแดงผื่นเริ่มขึ้นสิวอุดตันเริ่มขึ้นรอบปากและหัวคิ้วอะค่ะ หลังจากนั้นก็เลย คิดละติดสเตียรอยด์แน่นอน เห็นคำโฆษณาค่ะ ก็อยากจะลองดูลองก็ได้มันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรอะค่ะ ไม่เคยเลยเพราะว่ามีแต่คนทักว่าหน้าใสมากค่ะ อ๋อวันนั้นนะคะก็เข้าไปเล่นใน Facebook ดูแล้วมันเด้งขึ้นมาในหน้า New Feed อะค่ะแล้วก็เลยลองเข้าไปดูเฮ้ยมันเป็นยังไงเห็นเป็นแบรนด์มาจากอเมริกาค่ะก็เลยลองเข้าไปดู มันเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็มีผลงานวิจัยทั่วโลก และเป็นแบรนด์เวชสำอางด้วยก็เลยลองใช้ดู ประมาณ 2-3 เดือนค่ะ ไม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเข็ดมากแล้วก็ขาดความมั่นใจมากค่ะเมื่อก่อนที่เคยติดสารค่ะ